ทริปนี้สปป.ลาวจบแล้วค่ะ โดยสภาพยับเยินของทุกคน <laughs> สภาพยับเยินมากเหนื่อยมาก ก็ค่าใช้จ่ายคร่าวๆที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดในคลิป น้ำหนักกระเป๋าซื้อเพิ่มที่ สิบกิโล สองร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็แลกเงินจากฝั่งไทยไป เพราะว่าถ้าฝั่งลาวแลกเรทมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม แต่ถ้าแลกที่ไทยจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า โดยประมาณก็แล้วแต่อยากเลือกอยากแลกสีไหนก็แลก ก็ที่พัก เป็นบ้านหลังที่บานาน่าบังกะโล บานาน่าบังกะโลเนี่ย คืนหนึ่ง ประมาณ เท่าไหร่ สี่ร้อย ห้าร้อย เออประมาณ
ไม่เกินหกร้อย
ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้จองหลังใหญ่ห้าคน ทั้งหมดมันเจ็ดพัน เจ็ดพันแปด แต่พัก กี่คืนนะ
สี่
สี่คืน
สี่หรือสาม สามดิ
สามคืน สามคืนสามคืน
สามคืน
สี่วัน
อีกคืนหนึ่งพักอุดร
ก็บินมาจาก คือกลัว flight delay ก็คือก็บินมาก่อนเลย
ดอนเมือง
บินมาตอนเย็นเลิกงานทุกคนก็บินมา มาลงอุดร แล้วก็มานอนค้างอุดรที่ สุรดาเกสต์เฮาส์ สุรดาเกสต์เฮาส์ว่าสี่ร้อย คืนละสี่ร้อยโอเค ก็แบบเป็นเกสต์เฮาส์แบบราคาไม่แพงอะไรอย่างงี้ แล้วก็ใกล้ใกล้ที่
เป็นเฮาที่เลี้ยงสัตว์ได้ด้วย
ที่กิน ใกล้เซเว่นอะไรอย่างงี้ แล้วก็มาลงบขส แล้วก็ต่อรถที่บขส เข้าไปวังเวียงเลย ที่วังเวียงก็ ค่ารถสามร้อยยี่สิบ
บ้านเราสามร้อยหกสิบ
แต่ถ้ามาจากไทยเนี่ย มันจองมันมีค่าประกันเดินทางอ่ะ เป็นสามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบ
แล้วเสร็จแล้วก็ไปลงที่วังเวียงเลย แล้วก็ คือตั๋วเครื่องบินที่พัก จองใน Agoda ใน Traveloka ได้เลย แล้วก็ ตั๋วรถก็ใกล้ๆเดินทางประมาณเดือนนึงก็ให้จองล่วงหน้าได้ ตั๋วรถบขสของบขสไทยนะ รถเราแบบไม่กล้านั่งอะไรอย่างเงี้ย
นั่งได้
เออ ก็เลือกที่นั่งมาเลย แต่ขากลับอ่ะ คือจากฝั่งเราอ่ะ มันไม่ได้ เพราะว่าเราอ่ะ พยายามติดต่อแล้ว แบบโทรไปบริษัทแล้ว บริษัทก็บอกติดต่อฝั่งเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พอลงรถปุ๊บก็จองเลย จองที่นั่นเลย ก็จะได้รถไทย เพราะว่าถ้าไปที่อื่นอ่ะ มันจะเป็นรถลาวอ่ะ ก็รถลาวมันจะแคบกว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยแบบ เอารถไทยดีกว่า เสร็จแล้วก็มีรถไปส่งในเมือง ลงตรงแถวแถวซากุระบาร์ แล้วก็ คือถ้าแบบใครอยากแบบพักถูกอะไรเงี้ย จองแถวแถวซากุระบาร์ที่มันเป็นแบบตึกอ่ะ เป็นตึกหลังๆอ่ะ เออ มันก็จะประมาณ rate สองร้อยกว่าบาทก็มีแล้วนะ สองร้อยกว่าบาทไทยนะ เงินไทยใช้ได้ แต่ว่า rate จะแพงกว่า ที่นู่นแบบเออ ใช้เงิน ใช้เงินกีบเอา ก็แลกไปตกคนหนึ่งก็ประมาณ สามพันไหม
ไม่เกินสามพัน
สามพันได้แบบ
เป็นล้านแล้ว
พันหนึ่งอ่ะมันได้สามแสนกีบที่นู่น อันนั้นคือแบบแลกต่างหากที่นู่นนะ
ที่นู่นนะ
เออก็ค่าข้าว ที่บะหมี่เป็ดอะไรอย่างเงี้ยข้าวข้าวข้าวหมูแดงที่กินคือร้านนั้นอะแบบรสชาติไทยสุดๆละเอออันนั้นอะ
ฟิลไทยเลย
หมื่นแปด หมื่นแปดตกประมาณ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท มันเดี๋ยวพันหนึ่งมันเท่าไหร่ห้าบาท
ใช่พันหนึ่งประมาณห้าบาท
หนึ่งพันกีบห้าบาทประมาณห้าบาท
ครับ
ค่าที่เที่ยวก็ ซื้อ one day trip เพราะอะไร ไม่รู้ทางอย่าไปเองค่ะ อย่าไปเองทางเป็นยังไงบ้าง
หลง หมด ถาม guideline แถวหมู่บ้านแถวนั้นถามตอบรู้เรื่องนะแต่ ไม่ถูกที่
ไม่ถูก ไปไม่ถูก
บอกเลยมาแล้วอ้าวยังไม่ถึงนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะ
แต่ไม่แต่คือแบบว่าเออเฮ้ยแบบก็คือภาษาก็เหมือนภาษาอีสานบ้านเราเราคุยกันง่ายอะไรเงี้ยรู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเออเหมือนเขาก็แบบ
แค่บางคำไม่เหมือน
เหมือนไม่แน่ใจทางอะไรอย่างเงี้ยเออก็ซื้อ one day trip ดีกว่าง่ายกว่าก็คือที่ซื้ออะห้าร้อย มัน
ต่อคน
ห้าร้อยบาทไทยหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นกีบ
แสนห้า ถ้วนเลยต่อคน
ต่อคนก็อันนั้นอะ หนึ่งแสนห้าหมื่นมีข้าวกลางวันให้เออแล้วก็ไปเที่ยวที่ไปก็คือมีไปถ้ำช้างถ้ำน้ำถ้ำน้ำเนี่ยคือล่องห่วงยาง
มีข้าวกลางวันให้ด้วย ไปหมด
เข้าไปในถ้ำนะเออก็น้ำเย็นมาก เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือออกมาก็มากินข้าวเที่ยงเสร็จ
เย็นหน่อย
เสร็จแล้วก็ไปพายเรือคายัก
พายเรือ
เหมือนเหมือนแข่งไตรกีฬา สิบกิโลจ้ะแข่งไตรกีฬา แต่คือน้ำอ่ะไม่ได้แบบน่ากลัวหรือรุนแรงเหมือนที่อื่นนะคือแบบน้ำมันอ่ะมันโอเคมากเลยคือมัน
ไม่ได้แรงมาก
แบบน้ำมันตื้นอ่ะแต่ก็คือมันมันก็มีแบบ
มันไม่ มันไม่ถึงกับเหือดแห้งมันก็มี
มันเดินได้แต่มันก็มีร่องน้ำที่แบบว่าลึกอะไรเงี้ยแต่มีไกด์ไปด้วยตลอดไม่มันไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเขาจะมีร่องห่วงยางน้ำในแม่น้ำซองอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือพายเรือแล้วก็เลยไม่ได้เล่นแล้วทีนี้ก็
ลึก
พอเสร็จแล้วอ่ะ จากตรงนั้น เสร็จก็ขึ้นขึ้นฝั่งเสร็จก็มานั่งรถ
ไปบูรากูลหนึ่ง
ไปบูรกูล แต่ที่ไปคือไปบูรกูลหนึ่งบูรกูลสองกับสามอะไรอย่างเงี้ยที่ที่อื่นๆอ่ะมันก็มีแต่ว่าบูรกูลหนึ่งคือเขาจะนิยมพาไปมากที่สุดเพราะแบบ
ไม่ได้ไป แลนด์มาร์ค
อย่างบูรกูลสองสามเนี่ยคืออย่างสามเนี่ยเข้าแบบยากมากอะไรเงี้ยคือทางมันไม่ค่อยดีแต่คือที่ไปนี่ทางไม่ดีนะคือเป็นดินลูกรังแล้วก็แบบว่าในคลิปอะเดี๋ยวไปดูเอามันก็จะแบบกึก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 ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เข้าลึก เข้าลึกมาก แต่มันก็ไปได้ไม่ใช่ไปไม่ได้
แต่เออมันก็โอเคก็นั่นแหละจบหนึ่งวัน เราก็
วันที่สอง
แต่ที่พักอะเรารวมอาหารเช้าแล้วนะก็จะเป็นเบรคฟาสต์เช้าแล้วก็แบบมีข้าวข้าวต้มอะเขาเรียกข้าวเปียกอะเอออร่อยดี
แถวบ้านเราก็โจ๊กอ่ะ
เออข้าวต้มเป็นข้าวต้มไม่เหมือนเหมือนโจ๊กมากเอ มีรูปอยู่อะนะเออ ก็แบบเหมือนโจ๊กเออแล้ว
เกือบจะเป็นโจ๊กเลยด้วยซ้ำซาลาเปาลูกนี่
แล้วก็มีแบบปาท่องโก๋ให้ปาท่องโก๋แบบใหญ่มากซาลาเปาเอออิ่มอันนี้อันนี้คือมื้อที่อร่อยนะแล้วก็เบรคฟาสต์เช้าโอเคก็กินกินไปคืออย่าไปหวังกับรสชาติอาหารมากนะเออจริงๆคือแบบมันหวาน
ลูกนี่ ไปทางหวาน
มันติดหวานทุกอย่างเลย
ใช่
แล้วแบบคือเราไม่กินหวานไงแล้วเราก็จะเฮ้ยหวานหวานหวานไปกินจิ้มจุ่มจ้ะเหมือนกินจิ้มจุ่มกับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะจ้าเธอ
น้ำจิ้มหมูเต๊ะเลยอ่ะ
มิติใหม่มีถั่วด้วย
ใช่
ก็จะแบบเออแล้วก็จะมีร้านนะมีร้านแนะนำร้านหนึ่งเลยเป็นร้านติ่มซำบะหมี่หมูแดงบะหมี่เป็ด ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอร่อยไหม
Very good
คือจะคิดถึงพริกป่นมาก
ใช่
คือแบบว่าเราคนไทยเนาะก็จะกินแบบมีรสชาติอะไรเงี้ย
มันจะมีปรุงมันมีปรุงแน่นอนอยู่แล้ว
อันอันนั้นอ่ะร้านนั้นน่ะมีเออ ไปไปได้แล้วก็ร้านกาแฟร้านพิซซ่าโอเค
แต่พิซซ่าใจเย็นนะทีละถาดก่อนอย่าเพิ่งวู่วามสั่งใหญ่เด็ดขาด
การซื้อทุกอย่างคุณกรุณาสั่งหนึ่ง
อย่าวู่วาม
โรตี บ้านเราเป็นเป็นแผ่นเป็นม้วนๆใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นเป็นแผ่นก็คือนับเป็นแผ่นอย่างงี้ใช่ไหมแต่หนึ่งของเขาอ่ะคือสองแผ่นในกล่องแบแบมาอย่างเงี้ยเออสองแผ่น
ใช่ม้วนๆหนึ่งแผ่น อันนั้นคือหนึ่ง
เออแล้วไปสั่งมาสามเว้ย
ของบ้านเรา ยังมี
แล้วราคากล่องละ หนึ่งหมื่นกรีบสี่สิบบาทจุก
สี่สิบบาท จุกเทียบบ้านเราประมาณแปดสิบเก้าสิบบาทเลยนะ
เออคือแบบโหย
แล้วกล้วยนี่คือแผ่นหนึ่งคือหนึ่งลูกนะไม่ใช่ครึ่งลูก
หนึ่งลูกไม่ซอยนะจ๊ะขอโทษ
ใช่
คือแบบว่าทุกอย่าง
ทั้งลูกเลย
ทุกอย่างกับข้าวคือเยอะแบบเยอะมากอะแล้วอย่างแบบไปพิซซ่าใช่ไหมก็คือแลนด์มาร์คในวังเวียงอะลองดูของคนอื่นก็ได้ว่าร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบใหญ่มากเธอคือ ชิ้นไอ้ถาดเล็กเขาบอกมีแปดชิ้น ถาดใหญ่ก็แปดชิ้นแต่ว่าขนาดต่างกันเราก็คิดว่าแบบเอ้ยมันเหมือนเปรียบเทียบเดอะพิซซ่าอะไรอย่างงี้ว่ากันไปตึ๊ดตึ๊ดบาสมาถึงทำมือซิเท่าไหน
แต่ขนาด
แบบ
ไม่พอนะฮะ
แบบใหญ่มาก
ไม่พอนะฮะ
ก็แบบว่าเออ
มีรูปให้ดูมีรูปให้ดู
เออเดี๋ยวก็ลองแบบว่าซื้อของฝาก ที่ฮิตๆกันก็พวกกระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ย magnet
กระเป๋าทอมืออ่ะถักมือเอง
เออ ก็ประมาณสามสิบบาทไทย
ใช่ครับ
เออแต่ว่าถ้าอย่างผ้าไหมมันก็จะมีหลายประเภทเออเป็นทอมือทอเครื่อง
ทอมือกับทอเครื่อง
อย่างที่ซื้อทอมืออย่างเงี้ยก็จะห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยขึ้นไป แต่ถ้าแบบทอเครื่องก็จะแบบสองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่เขาเขาใจดีนะเขาก็ลดอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อของแบบว่า
ไม่เกินสี่ร้อย
อะไรนะสองพันห้าร้อยไอ้สองพันหก หรือสองหมื่นหก ที่ซื้อซื้อน้ำซื้อนม
ซื้อนมเหรอ นมมันหกพันน่ะ
เออนั่นแหละแล้วก็แล้วก็แบบเออไม่พอไง
ไอติมมันหมื่นนึงอ่ะ ไม่พออ่ะ
ก็ขาดไปพันหนึ่งเขาก็เออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบเขาก็ลด
มันลดให้เราก็ตีประมาณห้าบาท
เอ้ยที่ขึ้นรถเขาก็จะมีรถมารอรับให้ที่พักโทรไปตามรถก็ได้เราก็แบบ
แต่อันนี้กลัวไม่ทันไงเพราะมันไม่ได้จองตั๋ว
เออเราไม่ได้จองเราก็แบบจ่ายตังค์ไปแล้วแต่มันไม่ได้เลือกที่นั่งเราก็เลยเดินไปกันเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนี่ก็สายเดิน
ไม่ไกล
เออก็
ประมาณยี่สิบนาที
เข้าทำจัง เข้านู่นเข้านี่ก็จะมีค่าใช้ค่าใช้จ่ายอ่ะ
ค่าเข้า
ค่าเข้าอ่ะแบบ
ทุกอย่างจะมีค่าเข้าหมดเลย
ประมาณสี่สิบบาทคือแบบหมื่นหนึ่งพื้นฐานเลยคือหมื่นหนึ่งแต่ว่าถ้าเข้าห้องน้ำก็พันกีบห้าบาทอืมห้าบาทประมาณนี้ก็รวมๆทริปนี้ก็ตกไปสามพันสี่พันห้าพัน
ไม่เกินเจ็ดพัน
ประมาณเจ็ดพันเออเออไม่ได้แบบเที่ยวประหยัดเหมือนคนอื่นนะคือแบบว่าใช้กันจนหมดอะ
ก็ก็ใช้ก็ข้าวก็เต็มเต็มอ่ะ
ใช้กันหมดตัว กันเลยทีเดียวแลกไปเท่าไหร่ใช้หมดแลกเพิ่มใช้ใช้อะไรเงี้ย
แลกเพิ่มด้วย
แล้วก็เครื่องเงินก็ เครื่องเงินที่เป็นของฝากเครื่องเงินลาว ก็ไม่ได้ราคาแรงนะมีตั้งแต่แบบห้าสิบหกสิบร้อยแล้วแต่
ถ้าหกหมื่นห้าก็ตีอยู่ที่ประมาณร้อยแปดสิบบาท
เออแหวนแหวนเงินอะไรอย่างเงี้ยที่ที่หญิงติ้งเธอซื้อมาเธอก็จะแบบร้อยแปดสิบบาทไทยประมาณนี้ก็หกหมื่นอะไรเงี้ยอยู่อยู่ที่นั่นแล้วก็ข้าว
แหวนแหวนเงิน
อันนี้ไปห้าคน ห้าคน
ตกมือละพัน
ตก มื้อละหนึ่งพันบาทโดยเฉลี่ยโดยที่สั่งคือแบบเยอะนะสั่งเต็มที่เดี๋ยวไปดูรูปเอา
เฉลี่ย
รวมๆมื้อละประมาณสองแสนสองแสนนิดๆสองแสนห้าสองแสนหกอะไรอย่างงี้ประมาณนี้คือ
สองแสนห้าสองแสน ประมาณ ตีสักพันหน่อยๆ
แต่ร้านร้านร้านบะหมี่อ่ะที่บอกอ่ะเอออันนั้นน่ะอันนั้นน่ะแค่เจ็ดหมื่น
คืนสุดท้าย ไม่ถึงสองแสน
เอ้ยอันนั้นแค่เจ็ดหมื่นเก้าเธอดีดีงามร้านนี้ดีงามแนะนำจริงๆเออ
ใช่ ไม่ถึงสองแสนก็วันคืนนั้นที่กินร้านนี้ไปรวมบิลไปทั้งหมดประมาณแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันไม่ถึงสองแสน
แต่เราแนะนำนะว่าอย่ากินผัดกะเพรา
ไม่
มันเฮ้ยมันมันรสชาติเหมือนน้ำพริกอ่องเว้ยเออมันไม่โอเคคือแบบว่ากินก็
วาย น้อยเลย
ถ้าส้มตำอ่ะเออปลาร้าเขาก็โอเคนะคนกินปลาร้านะเออเราไม่กินปลาร้าเราก็แบบว่า
แต่เราไม่กิน
เออตำไทยมันก็รสชาติไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพวกหมูย่างไก่ย่างปลาปิ้งอะไรอย่างเงี้ยข้าวเหนียวเอ้ยอันนั้นแล้วมันก็มีแบบร้านแลกเงินอ่ะมีมีเยอะมากแล้วก็มีมินิมาร์ท
แต่มันโอเคแบบ จะเรทเดียวกัน
พวกมินิมาร์ทก็แบบเป็นคือที่นั่นอะของไทยแม้แต่ยาไทยก็แบบเข้าคือเขานำเข้าทุกอย่าง
กระต่ายบินก็มีนะบอกให้
เออซื้อกระต่ายบินมาด้วยมีคนปวดท้อง <laughs> ก็เออมันก็เหมือนบ้านเราทุกอย่างมันก็โอเคแล้วก็ค่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์ก็คันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ทั้งวัน
ทั้งวัน
แต่มีน้ำมันให้แค่ลิตรเดียว
แต่เออน้ำมันก็เหมือนกับว่าถ้าบ้านเราอ่ะก็เช่าแล้วเขาแถมน้ำมันใช่ไหมเต็มถังแต่อันเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ให้เราไปเติมเองบางทีมันก็ไม่ถึงลิตรหรอกที่มีอยู่อ่ะในรถอ่ะเหมือนกับว่าใครคนขับมาคือเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เอาไปเติมเอาเอง
ใช่ เราเนี่ยคือเกือบครึ่งถังอ่ะ
เราเติมไปเราไปเติมปตทนะเราไม่กล้าเติมน้ำมันปั๊มอื่นเราไม่ไม่ชิน ก็สองหมื่นก็แปดสิบบาทใช่ไหม
ใช่ประมาณ
เออประมาณนั้นก็เต็มถัง แล้วก็ขี่แล้วก็หลงค่ะ แน่นอนหลง
ไปเรื่อย
ไม่รู้ทาง
ถามข้างทางไม่ว่า ข้างทางบอกไม่ถูกนะ <laughs> บอกเลยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ถึงเลย อีกแยกนึงอีกแยกนึงนู่น
แล้วก็จะประมาณนั้น อย่าถามเด็กน้อยนะ พยายามถามคนที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อย เพราะว่าเด็กน้อยก็ไม่คุยด้วย เรียกมาถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้
เล่นสิบลาย
เล่น zipline หรืออะไรอย่างงี้ เพราะว่า zipline มันอยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบ
แพง ต่อคน
ต่อคน เออ แล้วก็บอลลูนหลักพันอะเออ
เก้าเก้าร้อยเกือบพัน
แต่อันเนี้ยคือเก็บหมดแล้วนะ เก็บหมดในวังเวียง
ใช่แล้ว
เออ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวดูทริปหน้าละกัน โอเค บ๊ายบาย
บาย